กล่องสุ่มไก่ตันผลถาวรงบ สี่สิบเก้า บาท มาดูกันครับทุกคน พอเข้าเกมมามีผลถาวรจริงๆด้วยทุกคนคุ้มมาก DzeedShop มีไก่ตันขายนะ เริ่มต้น สิบเก้า บาท เผ่า วี สี่ ก็มีครบ และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม กด game pass ผลปีศาจมีครบ ตามพี่มาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมทุกคน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่กันใน map Sakura Piece กันอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมหาดาบไอเซนนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยนะครับผมเออจะมีวิธีในการหาดาบไอเซนยังไงนั่นเองนะครับโอเคทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนอยากจะไปรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดไลค์นะขอบคุณมากที่ทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับมาทุกคนการหาดาบไอเซนผมว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าวุ่นวายเท่าโกโจนะครับเออผมว่าอาจจะไม่เท่าหมัดโกโจนะมันดูง่ายกว่านะครับแต่มันอาจจะเสียเวลาสักนิดนึงนะครับทุกคนก็คือว่าทุกคนเนี่ยต้องมีเงินนะครับผมจำนวนสิบล้านเบลีนะครับเพื่อเอาไปซื้อนะครับผมไอเซน glasses โอเคนะครับนะทุกคนก็ต้องฟาร์มไม่ได้สักสิบล้านเบลีแล้วให้ทุกคนเนี่ยมาที่เกาะแรกนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมอ่าไอตัวกลางนะครับแล้วทุกคนก็มาซื้อเลยอันล่างสุดนะครับผมไอเซน glasses นะครับอันนี้กดซื้อไปเลยนะครับผมนี่นะครับผมนี่ทุกคนทุกคนก็จะได้มานะครับผมนี่เห็นไหมเออเนี่ยได้แว่นไอเซนมานะครับแล้วให้ทุกคนเนี่ยนะฮะไปนะครับผมที่เกาะเสกบอสได้เลยอ่าไปที่เกาะเสกบอสได้เลยโอเคขออนุญาตบินไปก่อนละกันนะครับนี่นะครับมาที่เกาะเสกบอสตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนดาบก่อนฮะไม่เปลี่ยนเดี๋ยวกูตุยนะครับโอเคใช้คาถาฟรีเลนนะครับผมโอเคแล้วทุกคนเนี่ยนะครับถือแว่นนะครับแล้วก็กด spawn บอสไปเลยนี่นะครับทุกคนแล้วไอเซนก็เกิดแล้วนะฮะโอเคผมจะใช้พลังยิงมันปึ๊บปูมนะครับผมโดนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอุ้ยเหมือนโดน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 มาดิครับไอเซนคิดว่ามึงเจ๋งเหรออุ้ยอุ้ยแต่ไอเซนดูตีง่ายนะครับและดูตีง่าย skill ปึ๊บนี่นะครับผมอุ้ยไอเซนดูตีง่ายนะเนี่ยเฮ้ยดูตีง่ายดูบื้อดีอุ้ยอุ้ยโอ้โหแต่แรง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 นะครับแต่มันแรงแรงนะคิดว่าเรากลัวเหรอฮะโอ้โอ้โอ้แรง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 นี่นี่ฉีดฉีดฉีดนะครับเออที่จริงเรายืนฉีดเรื่อยๆก็ได้นะเนี่ยแบบนี้นะครับได้เรื่อยๆโอเคปึ๊บโอเคถ้าเราใช้มาโกโจอ่ะใช้ skill โกโจได้ไหมปึ๊บอืมได้นะครับกด C ปึ๊บมีแอนิเมชันไหมไม่มีครับ skill skill เฮ้ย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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไอเซนมันยืนนิ่งนะครับอุ้ยโอ้โหมี skill มาแล้วนี่นี่เป็นไงล่ะเจอพลังอืมเป็นไงทุกคนตัวพลังโกโจกูอืมถึงกับกระเด็นบอกไม่ถูกอืมโดนหมุนนะดิโดนหมุนนะดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเหมือนหมุนหมุนไม่ตีกูเองวะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห เฮ้ยมันกระเด็นไปไหนไอเซนมันกระเด็นไปไหน มานี่เลยโอ้โหเกมนี้ไม่มีวิ่งนะครับเราก็ต้องค่อยๆเดินนะครับผมฉีด burn baby burn โอเคฉีดไปใกล้ตายแล้วทุกคนไอเซนไอเซนใกล้ตายแล้ว ใส่มันใส่ combo โอ้โห สุดนะครับโอเคมันใกล้ตายแล้วทุกคนไอเซนมันใกล้ตายแล้ว แต่ยังเรียบร้อยนะครับไม่ drop นะ <laughs> ไม่ drop นะครับผมทุกคนโอกาสนะครับที่จะ drop ดาบไอเซนนะครับก็คือ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับทุกคนนะโอกาส drop นะครับของดาบไอเซน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอเคว่าแต่เดี๋ยวผมเนี่ยก็ไปรีวิวนะครับดาบไอเซนกันเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับบินกลับไปก่อนแรกนิดนึงละกันโอเคบินไปเลยครับใช้เตียงไหมครับโอ้โหมีเตียงแล้วไปบินไวดีเว้ยโอเคครับอันนี้นะครับคือหน้าตาดาบไอเซนนะครับเออเป็นแบบว่าคริสตัลนะครับกี่เหลี่ยมวะเนี่ย หกเหลี่ยมนะครับ <laughs> เป็นหกเหลี่ยมนะครับโอเคเราก็กด equip มาเลยนะครับทุกคนแล้วก็หน้าตาดาบไอเซนก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่านี่แบบนี้เลยนะฮะนี่หน้าตาดาบไอเซนนะโอเคเดี๋ยวเราลองใช้ skill ดูนะครับส่วนมากเป็น skill ระยะใกล้นะสำหรับดาบไอเซนโอเคกด Z ปุ๊บปาดอย่างนี้นะครับไม่โดน <laughs> โอเคแต่แอดมินบอกว่าจะแก้อยู่นะครับอันนี้ต้องรอหน่อยนะครับแอดมินจะแก้อยู่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะโอเคอีกรอบกด Z พุ่งปุ๊บอ่านี่ประมาณนี้นะครับมันต้องระยะได้นะเดี๋ยวเขาจะรีเมคอยู่นะโอเคต่อไป skill X ปุ๊บเอ้าไม่โดนว่ะโอเคต่อไปยิงใกล้ๆเลยแล้ว skill X นะครับทุกคน นี่นะครับผมอ่าประมาณนี้จะเป็นสายฟ้าโอเคต่อไป skill C skill C นี่ครับจะเป็นเหมือนแบบใช้กรงขังนี่แบบแล้วก็อ๋อแล้วก็เป็นดาบเสียบฟึบอย่างนี้นะครับโอ้โหเท่เท่ skill ต่อไป skill V ครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว skill V เดี๋ยวนะ skill V ทำไม skill V มันดูหน่อมแนมปึ๊บโอ้ยป่าแล้วหายนะครับเออป่าแล้วหายป่าแล้วหายคือแบบหายไปเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ นี่ครับโอเคนี่ขังกงปึ๊บมีเสียบตุยนะครับ นี่ของไอเซนก็ประมาณนี้ผมอยากรู้ว่า ระยะมันกว้างไหมอะ skill C นะครับของไอเซนอันนี้ผมลองแบบกด C ไกลๆนะ อ๋อมัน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  มันต้องกดแบบว่าใกล้ๆนะครับเดี๋ยวลองใหม่โอเคลองดูปุ๊บอ๋อต้องมีคนอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วมันจะเหมือนแบบใช้ skill เองเอ้ยอยากรู้ว่าสองคนได้ไหมเออว่ะน่าลองนะครับดูดิสองคนได้ไหมทุกคน บอสมา skill C หุยได้นะครับระยะใกล้คือโดนเสียบหมดเลยนะครับอุ้ยได้อยู่ได้อยู่นะ skill เท่อยู่โอเคทุกคนครับดาบไอเซนนะวิธีหาแล้วก็รีวิวก็มีประมาณนี้นะทุกคนคิดว่ายังไงครับทุกคนคิดว่าดาบไอเซนเนี่ยนะครับมันดีหรือไม่ดีลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนใครอยากให้สอนอะไรอีกหรือให้หาอะไรให้นะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างหรืออยากให้ผมเล่นแบบอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครทุกคนได้ขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม